อ่าน้องต้า
โอเคอะไรครับผม
วันนี้มาร่วมงาน แคสเป็นยังไงปีแรกไหมคะปีแรก
ครับ ปีแรกเลยครับใช่ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่ได้มางาน KAZZ วันนี้ เพราะว่าอ่าเป็นปีที่ สิบเจ็ด ด้วยก็ยินดีกับ KAZZ มากๆนะก็ขอให้ KAZZ อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆนะครับก็จุ๊บๆนะครับ KAZZ alright
แคสแคสกับเราใครโตกว่ากัน
KAZZ กับผมครับ ผมโตกว่าผม <laughs> ผมโตกว่าปีนึงครับใช่ น้องน้องแคสอุ้ยขอโทษครับ
น้องแคสน้องแคสอ่าอ่าถามถึงเลยดีกว่า
อืม
เพลงงานเพลงเรายังไงบ้าง
ครับ โอเคก็จะมีเพลงนะครับ ปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับชื่อเพลงว่ารักยิ้มนะครับ ใช่เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักใสๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเหมือนเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วแบบชอบเขาเขาสวยแบบเราชอบอะไรเงี้ยปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับทางช่อง วาย เอส เอฟ Entertainment นะครับทาง YouTube นะครับสามารถติดตามได้นะครับทางช่องทาง ไอ จี ของผมเองนะครับ แล้วก็อ่า ไอ จี ของ Yellow Skirt แล้วก็ ไอ จี ของ วาย เอส เอฟ เอ็น นะครับ
เอ็ม วี ล่ะคะเตรียม เอ็ม วี อะไร
เรียบร้อย เรียบร้อยถ่าย เอ็ม วี เรียบร้อยครับ
นางเอกนางเอก เอ็ม วี ไหม
เรียบร้อยมีนางเอก
ใครเอ่ย
ยังยังยังไม่บอกยังไม่บอกเลยกัน แต่คือจะบอกว่าตั้งใจถ่ายมาก เพราะว่าถ่ายตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงหกโมงครึ่งหกโมงเช้าหกโมงเช้าครึ่งหกโมงครึ่งเช้าหกหกโมงใช่ใช่
หกโมงเช้าหกโมงครึ่งตอนเช้า
yes sir ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรต้องการบรรยากาศกลางคืนหรือว่ายังไง
ใช่คือ ใช่เป็นบรรยากาศ <laughs> ใช่ใช่เป็นบรรยากาศกลางคืนอยากได้บรรยากาศกลางคืนแบบ เป็น story ของมันอะไรเงี้ยใช่
อ่าตอนนี้เหมือนแบบว่าเรามุ่งมั่นเรื่องงานเพลงมากที่สุด
ใช่คือตอนตอนนี้ผมว่าไปไปทางเพลงมากกว่า แต่ก็แบบไม่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยงานแสดงเข้ามาผมก็ดูบทก่อนคุยกับทีมแล้วก็รับไม่รับอีกเรื่องนึงแต่แต่ยังไงก็ไม่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว
แต่มีใช่ไหมแฟนๆรอดูเนี่ยจะมีไหมยังไง
เออไม่รู้เหมือนกันนะฮะน่าจะมีแหละ
อ่าแสดงว่ารอได้
<laughs> ใช่ รอได้รอได้
หวังได้
คืออ่ายังไงยังไงก็มีอุ๊ยจะติดลิขสิทธิ์ไหมฮะอย่าเก็บลิขสิทธิ์นะครับขอขอร้องนะฮะอย่าอย่าอย่าเก็บลิขสิทธิ์นะครับอย่าเก็บลิขสิทธิ์นะครับทุกคนโอเคก็ <laughs> เอ้ยเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
ซีรีส์ซีรีส์
อ่าอ่า
ซีรีส์ละคร
โอเคก็ก็หวังหวังได้แน่นอน คือยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว
ปีนี้หรือเปล่า
ปีนี้หรือเปล่า ถ้าผลงาน อ่าไม่แน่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 ใช่
อ่ะแล้วรอดูละกัน
ขอบคุณครับ
แอบถามก่อนได้ข่าวว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองชิ้นใหญ่อ่ายังไงคะ
ครับผมก็ก็เป็นการแบบตอบแทนตัวเองในการแบบทำงานหนักอะไรเงี้ยคือมันมีเดือนหนึ่งแบบทำงานทุกวันอะไรเงี้ยแบบสองเดือนอะไรเงี้ยก็ตอบแทนตัวเองครับตอบแทนตัวเองใช่ใช่
ความตั้งใจของเราอะค่ะก็คือก็คือต้องเป็นแบบว่ารถคันนี้เลยไห
อุ้ย ใช่ คือจริงๆอ่ะผมดูอีกรุ่นหนึ่งไว้ แต่แบบผมปรึกษาครอบครัวอะไรเงี้ย ครอบครัวบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้แบบเหมือนเหมือนเสียง่ายดูแลยากอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบเฮ้ยงั้นแบบดูดูรุ่นรุ่นอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยก็ก็มาเจอรุ่นนี้ก็แบบเฮ้ยเฟี้ยวดีอะไรเงี้ยก็เอาเลยครับ
ถูกใจเลย
ถูกใจเลยใช่ เหมือนเป็นลูกคนแรกครับ
ตั้งชื่อให้ไหมตั้งชื่อให้ไหม
ตั้ง เฮ้ย คุณรู้ได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค ชื่อว่าชื่อว่าจัสตินครับ ใช่
จัสตินบีเบอร์เหรอ
คนละจัสตินคนละจัสติน
ยังไงคะที่มาที่ไป
โอเคก็เหมือนจริง ๆ ตอนแรกผมอยู่หอ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามามาทำสตูดิโอกับ Yellow Skirt จริงตอนนั้นผมอยู่หอใช่ไหม แล้วก็มีมีจิ้งจกตัวหนึ่งอ่ะ อยู่กับผม อยู่ในห้องกับผมเนี่ยแหละ ผมเลยตั้งชื่อว่า <laughs> ผมผมผมเลยตั้งชื่อว่าจัสติน แล้วทีเนี้ยอยู่ๆมันก็หายไป เหมือนแบบมันตายไปหรือ หรือแบบไปไหนไม่รู้ ก็เลยแบบ ผมก็เลยเรียกจิ้งจิ้งจกทุกตัวว่าจัสติน จนมีรถก็เลยตั้งชื่อว่าจัสติน แบบคิดถึงครับคิดถึง
จะได้คิดถึงจิ้งจกเหรอ
ใช่คิดถึงจิ้งจก
แล้วเป็นไงบ้างคะช่วงนี้คือขับรถบ่อยไหม
ช่วงนี้ก็โอ้ยบ่อยนะ บ่อยบ่อยบ่อยเพิ่งแบบไปพัทยามาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวลาไปอัดเพลงก็ไปอัดแถวบางนาอะไรก็ขับไปขับกลับอะไรเงี้ยใช่
คล่องมือแล้วคล่องมือแล้ว
ใช่ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าคล่องไหมก็มานั่งได้นะครับ
แล้วนะชวน
<laughs> โอเค
อ่ะฝากให้แฟนๆติดตามเราหน่อยค่ะรวมถึงเพลงด้วย
โอเคครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไอ จี นะครับเอ่ออาชีวะ underscore ต้านะครับ YouTube ชาวชีวันนะครับ Twitter ชาว Twitter ต้า เอ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ แล้วก็ TikTok ชาวชีวันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพลงใหม่นะครับ ปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ ชื่อเพลงว่ารักยิ้มนะครับ จะปล่อยทางช่องทาง วาย เอส เอฟ Entertainment ทาง YouTube นะครับ ฝากด้วยครับ